ทำไมพี่ผมบอกว่าแสงอยู่ตรงข้ามกับความมืดเหมือนชีวิตคนเลยครับ
ถ้าคนที่มีฝันอยู่ในใจอ่ะ ไม่ว่าหนทางจะมืดสักแค่ไหนอ่ะ เขาก็จะมองเห็นทางไปข้างหน้าได้เสมอ พี่ไม่รู้เลย ไม่เคยเรียน แต่ไม่รู้แค่ว่าแสงเนี่ย มันอยู่ตรงข้ามกับความมืด เหมือนกับคนเราเลยตี๋เล็ก
ผูกพันเป็นแสงส่องทางให้กัน จนถึงวันสุดท้าย แม้ปลายทางคือความตาย ดับสลายไปบนนภา และแม้เราต้องจากลาก็ยังคงเป็นสิ่งสวยงาม เราเป็นเพียงหนึ่งการจำลองของดวงดาวท่ามกลางจักรวาลกว้างใหญ่ในชีวิต เราต่างอยู่ในการจำลอง